สวัสดีค่ะ วันนี้พรมาเที่ยวที่บึงบอระเพ็ด ซึ่งวันก่อนอะยังดูไม่ทั่วก็เลยมาอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ก็ยังไม่ทั่วอยู่ดีนั่นแหละ รีบมีเวลาน้อยเนาะว่าถ้าเกิดไป กลางวันมันก็ไม่สวยบรรยากาศมันไม่ได้ดูแสงสีมันไม่สวยสู้กลางคืนไม่ได้ ทีนี้พอกลางคืนก็ต้องรีบกลับมาให้ทัน ขึ้นไลฟ์สด จริงๆถ้าเป็นปกติอาจจะเดินทางไม่นานเนาะแต่ว่าพอมาเป็นช่วงงานเนี้ย รถก็จะเยอะการจราจรก็จะติดขัดทำให้การเดินทางเรา ล่าช้าไปนิดนึงเนาะ เนี่ยบรรยากาศภายในงาน มันมีบางร้านเขาเปิดเพลงเสียงดังพรเลยต้อง ตัดเสียงออกแล้วก็มาใส่เสียงใหม่ ที่จริงตอนถ่ายก็ถ่ายไปคุยไปนั่นแหละแต่เสียงเพลงมัน แล้วมันเป็นเพลงลิขสิทธิ์ด้วยอ่ะ หลายร้านเลยแหละ ที่เราผ่านอ่ะ เสียงมันจะ ชัดอ่ะไม่ใช่ว่าแค่เบาๆถ้าเบาๆเสียงพรกลบได้แต่โอ้โห เขาใช้ลำโพงอะไรไม่รู้ ดังมากอ่ะ นี่จะพาเดินชมบรรยากาศก่อนคือจริงๆตั้งใจจะเข้าไป ในอควาเรียมในอุโมงค์ปลาเนาะเพราะว่าที่เนี่ยที่บึงบอระเพ็ดขึ้นชื่อเรื่องการ อนุรักษ์พันธุ์ปลาไปดู พิพิธภัณฑ์ปลามันมีหลายอย่างข้างในอ่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปก่อนเนาะก่อนที่จะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ปลา ดูบรรยากาศสวยๆเนาะไฟระยิบระยับ สวยอะ มองไปทางไหนก็สวยงามไปหมดเลยอะ ให้ชมบรรยากาศไปก่อนเด้อ ดูความ หนาแน่นของคนที่มาเที่ยวงานน่ะ เพราะว่า น่าจะ 90% ของคนในนครสวรรค์ชวคองอยู่ที่นี่ เยอะมากอ่ะ นี่ค่ะความตั้งใจที่จะพามาดูตรงนี้ แต่ถ่ายได้ไม่หมดหรอกเพราะความเร่งรีบเนาะรีบร้อน ได้ถ่ายแค่บางส่วน ถ้าถ่ายเต็มพื้นที่จริงๆตั้งแต่เข้าไป หน้าอควาเรียมอะ กว่าจะเข้าไปแต่ละจุดแต่ละจุด โอ้ต้องใช้เวลาเยอะคนก็เยอะเนาะ น้ำใสปลาก็สวย สวยจริงๆ ดูแลตื่นตาตื่นใจยิ่งถ้าพาเด็กๆไปโอ้โหเด็กนี้ ชี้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 เพราะมันอยู่ทั้งข้างบน ข้างๆมันเป็นตู้กระจกใหญ่ๆอ่ะ และก็จะมีช่วงไฮไลท์ของงานก็คือ การให้อาหารปลา จะมี เจ้าหน้าที่เนาะใส่ชุดประดาน้ำลงไปให้อาหารปลา แต่มันต้องอยู่ในช่วง3 ทุ่มซึ่งพรไม่สามารถอยู่ถึง3 ทุ่มได้อะ ก็เก็บภาพบรรยากาศ เท่าที่ได้นี่แหละก่อน เพราะถ้ารอไฮไลท์ของงานอ่ะนู่น3 ทุ่มเนี่ย จะได้เห็นนักประดาน้ำลงไปดำผุดดำว่ายป้อนอาหารให้ปลาเหล่านี้ ซึ่งปลาแต่ละตัวโอ้โหมันโคตรโคตรใหญ่เลยแหละ น่ากลัวมากกว่าน่ารักนะบางตัวเนี่ยอย่างตัวนี้เห็นไหม ใหญ่อะ พอละกลัวกลัวมันจะโฉบมากินพรไปตัวมันใหญ่จริงๆพอยิ่งเขาให้แสงสีเข้าไปเนาะ สวยอะ โอ้โหละลานตาจริงๆมันมีปลาเผือกด้วยนะเห็นไหมเอ่ย ลองดูดีๆมันจะมีปลาเผือกอยู่ด้วย เนี่ยพรชอบไอ้ตัวขนาดกลางๆเนี่ย ใหญ่ๆเกินไม่ไหวเนี่ยใหญ่ๆเสียวกลัว ชอบปลาพวกปลาน้ำจืดมากกว่าปลาน้ำจืดพรว่า มันให้ลวดลายที่สวยงามมันไม่น่ากลัวเนาะอย่างพวกปลาเทโพเอยปลาอะไรเอยที่เป็นปลาน้ำจืดอะ หรือปลาแม่น้ำเนาะมันสามารถจะอยู่ได้ในน้ำกร่อยแบบเนี้ย ในอุโมงค์นี้มีทั้งปลาน้ำกร่อยปลาน้ำเค็มปลาน้ำจืด เพราะว่าเขา ปรับ สมดุลปรับสภาพน้ำให้ ปลาหลากหลายสายพันธุ์อยู่ได้เนาะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาที่อยู่ในทะเลมากกว่า มีแค่บางสายพันธุ์ที่สามารถอยู่ได้ใน ความ เค็มของน้ำขนาดนี้ น้อยอ่ะ เพราะปลาทั่วไปเท่าที่เราเห็นนะไม่ว่าปลาดุกปลาช่อนปลาอะไรเนี่ยมันไม่สามารถอยู่ได้ เป็นแค่บางสายพันธุ์ที่อยู่ได้ อันนี้จะเป็นอีกตู้นึงเนาะเป็นตู้ ทรงกระบอก อันนี้ก็จะสำหรับ ให้ดู ปลาที่มันอยู่ใต้ทะเลลึกจริงๆอ่ะอยู่ในแนวปะการัง เห็นไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ย คือเขาจำลองภาพได้สวยอะ อันนี้ก็จะไปอีกโซนหนึ่งก็เป็นอุโมงค์เหมือนกัน เป็นอควาเรียมนั่นแหละ อยู่ในเรือเอี้ยมจุนนี่แหละ ถ้าใครเคยมาเที่ยวบึงบอระเพ็ดจะรู้ว่าตัวโดมเนี่ย ตัวอควาเรียมจะสร้างเป็นรูปทรงของเรือเอี้ยมจุนหรือเรือสมัยโบราณน่ะ แต่ต้องมองไกลๆนะ ถ้ามองใกล้ๆจะมองไม่ออก ต้องมองจากมุมไกลๆหรือถ่ายมาจากด้านบนจะเห็นรูปทรงชัดเจนว่าเป็นทรงเรือเอี้ยมจุน เนี่ยพรชอบตรงนี้ชอบมาก จะอยู่นานเป็นพิเศษ และเห็นยิ่งเด็กๆกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดกรี๊ดกราด ยิ่งทำให้เราตื่นตาตื่นใจยิ่งขึ้นอ่ะ จริงๆพรก็มาบ่อยนะที่เนี่ย เพราะตัวเล็กก็ชอบพาเจ้าตัวเล็กเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้ที่นี่มีหลายจุดอ่ะ สำหรับพาเด็กไปศึกษาไปเรียนรู้ อันนี้จะเป็น ปลาช่อนเห่าหรือปลาช่อนงูเห่า ลักษณะทั่วไปเหมือนปลาช่อนเป๊ะเชะเลยอะ เพียงแต่ว่าตรงปากเขาว่าจะแหลมกว่า ถ้าเป็นปลาช่อนนาเท่าที่เราเห็นเนาะ หัวจะทู่ๆนิดนึง จะไม่แหลมแบบนี้ อันนี้จะแหลมนิดนึง มันมีพิษนะคะ กัดเจ็บด้วย ส่วนกินได้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวยังไงพรจะไปหาข้อมูลมาให้เนาะ นี่ก็เป็นปลา เขาเรียกปลาอะไรเนาะ ปลาจาระเม็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นปลาน้ำจืด อันนี้เป็นโซนปลาน้ำจืดทั้งหมดเลย ปลาอะไรบ้างจำไม่ได้ ที่ชอบคือชอบการตกแต่งเนาะ แต่ละตู้แต่ละตู้แต่ละโซน มันจะมีปลาไม่เหมือนกันนะ และการจัด วาง ก็ไม่เหมือนกัน นี่เดินออกมาด้านนอกแล้วค่ะ กำลังจะกลับมันจะผ่านจุดเนี้ย จุดนี้จริงๆพรเคยถ่ายไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ด้วยความสวยงามเนาะ ถ่ายกี่รอบ ก็ไม่เบื่อ ดูได้ดูดี ดูแล้วดูอีก ความตั้งใจคือแค่ ไปโซนที่เรายังไม่ได้ไป คือในอควาเรียม และก็จุดด้านหลังสุดท้ายก็ไม่ได้ไปอยู่ดีแหละ พอดูเวลา เอ้า ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้ว ก็ต้องรีบออกกลับมา เดี๋ยวต้องฝ่าฝูงคนออกมากว่าจะมาถึงด้านหน้าตรงลานจอดรถอ่ะ มันต้องใช้เวลา คนเยอะมาก แทบจะไม่ต้องเดินเลยแหละ